โอเคนะก็สวัสดีผมในชาวบริกรคนเดิมเพิ่มเติมวันนี้ ผมก็จะมาเล่น เอ้ยไม่ใช่มาเล่น มาสอนเปลี่ยนเป็นพิมพ์ แบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ ขึ้นไกวเนี่ยโอเคก็ออกไปนะฮะ ให้เราโหลดแอป นี้นะเจ๊ พิมพ์ว่า เออ โกโกโกอะไรวะ แป๊บนึงนะครับ โอเคก็ หาเกมครับเอ้ยไม่ใช่นี่ โอเค นี่นะครับก็พิมพ์ว่า GOK แค่นี้นะฮะมันก็ขึ้นได้แล้วนะฮะพอขึ้นแล้วคุณโหลดแล้วก็ เฮ้ยพอขึ้นแล้วกดแล้วโหลดแล้วก็เปิดนะฮะแล้วคุณกดดาวน์โหลด โอเคนะครับกดเสร็จแล้วก็ กดนี่ดีกว่า ก็อะไรสำหรับเสียง ก็กดเลือกทีมไปนะฮะเฮ้ยเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย เกมเต้นอีกแล้วเกลียดเกมเต้นว่ะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะหาก่อนนะฮะผมหาก่อน ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยเป็นอย่างสูง เลยนะครับเดี๋ยวผมหาก่อนนะฮะ จะเอาแบบมีไลฟ์สไตล์นิดนึง ผมจะเอาไป แบบนิ่งดีกว่า โอเคผมเอาแบบนี้นะฮะ ผมก็กดเข้าไปครับแล้วมันจะขึ้นหน้าเป็นโตให้นะ นั่นฮะถ้าคุณจะโหลดคุณต้องสิ่งนี้นะครับถ้ามันเป็นรูปโกอยู่นะมันคุณกดติดตั้งไปเลยนะ กดไปเลยนะไม่ต้องกลัวครับความจำน้อยครับ ก็รอไปนะของผมอะ watch โอเคนี่ของผม ก็คลิปหน้าผมจะมาสอนแต่ง นะฮะผมจะสอนแต่ง สีไม่แน่ชิบหายเลยว่ะโอเค อีกไม่นานนะฮะผมจะไปเที่ยวทัศนศึกษา ว่ากันได้ครับผมกดลงก็กดแล้วครับกดเปิดเลยฮะ กดเปิดไปเลยฮะกดเปิดเปิดไปเลยนะ กดเกิดไอ้เปิดไปเลยนะเอ้ยทำไมไม่เปิดให้กูวะโอเค ว่าเรามันโหลดนะฮะ โอเคนะก็ ไอ้เหี้ยโฆษณา โอเคนะก็กด เรื่อยนะฮะ มันก็ปรับแต่งตรงนี้ได้แล้วนะก็กดเลือก กดไปเลยฮะนอกช้อนของผมมา แบบนี้แล้วกันนะฮะโอเค โอเคนะ มึงมาอีก กูเกลียดมึงมากเลย อะไรของมึงเนี่ย โอเคนะ กดอันที่สองครับ อันนี้แล้วก็ไปอันนี้ครับ โอ้ โปรเวชุด ไม่ต้องไปเสือกมันครับ เสียง โอเค แจกนี่เสือกได้นะ จะน้ำ จะยังดังอย่างนี้นะฮะ ก็จะเอาเสียงไหนครับ เอาเสียง นี่ ฟังดิ เอาเสียงนาฬิกาดีกว่า เสียงนาฬิกา เนี่ย เสียงนาฬิกา ทำไมมันไม่ดังวะ ไอ้เหี้ย ยังเอาเสียงนาฬิกานะ ไม่ดีกว่า เอาเสียงนี้ ถึงดูดิ โอเค เอาเสียงนี้ครับ ก็เรื่องมากนะฮะ เรื่องมากครับ ยอมรับ ยอมรับกับตัวเองเรื่องมาก โอเคครับ ก็กดไปตรงนี้ก็กด ที่อะไรนะ ตั้งแต่โฆษณาเนี่ย แล้วก็ใช้งานทีมไปเลยนะครับ โอ้ เห็นไหมครับ มันจะสวยโคตรเลยฮะ เนี่ย แม่งสวยโคตรเลยฮะ โอเค ก็ไหนดูสิ ว้าว เยอะกว่านู้นอีกนะ โอเคนะฮะ ก็ขอจบคลิป เอ้ย ขอจบคลิปเพียงปานี้นะฮะ โอเค ก็บ๊ายบาย จุ๊บๆ กู๊ดไนท์นะครับ